งานเพลงจบแบบเท่ๆยืนมือแม่นเขายืนเมาแม่นอาย และงานเพลงฮักสาวข้าแม่ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินฮักโก้โจยมนินทร์ มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC น้องอิง สวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ ยินดีเข้าสู่ช่องจำนาน FC น้องอิงนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังอีกตามเคยนะครับ ว่าด้วยเรื่องมาลัยเงินแสนนะครับ ช่วยกันมาถึงไม่ได้ช่วยด้วยเงินนะครับ ช่วยให้มีความสุข ช่วยให้ได้ฟังเพลงฟัง เสียงหรือจับมือให้มีกำลังใจให้ได้ ก็ ผมถึงพูด ประจำเลยนะครับว่ามีประโยชน์มากนะครับ โดยเฉพาะไอ้ยูทูบเบอร์ทั้งหมดนะครับ ในโลกเนี่ย ทั่วโลกเนี่ย ที่มาถ่ายหรือมาเอาเรื่องราวเกี่ยวกับน้องหญิงไป ทำเนี่ยหรือไป reaction ไปทำซ้ำเนี่ย นะครับ เห็นต่างชาติ ชอบ เอาไปทำนะครับ แล้วก็ ลง YouTube ให้ คนมาดูก็มีรายได้นะครับ ก็ถือว่าน้องช่วย เป็น อีกทางหนึ่งนะครับ ช่วยในทางอ้อมนะครับ ก็มีคน มาดูนะครับ ยอดวิว จากหลักสิบ เดี๋ยวนี้ก็ หลักร้อยหลักพันนะครับ หลักหมื่นนะครับ บางคนก็ถ่ายน้องบางครั้งก็เป็นแสนนะครับ ก็มียอดวิวได้เยอะเลยนะครับ ทุกคนถึงผมอยากให้มองมุมกว้างนะครับ อย่าไปดูคลิปแต่ดูแต่ช่องเดียวแล้วก็เอามาพูดมาวิจารณ์นะครับ อยากให้ดูหลายๆช่องว่าทำไมเป็นยังไงอะไรยังไง ในโลกนี้มันเป็นยังไงมันก็จริงว่า ในโลกของเรานี่มันมีดีมีชั่วนะครับ แล้วมีตำหนิมีไม่ชอบมีชอบไม่ชอบนะครับ ก็คนไม่ชอบมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ผมก็พูดในบางครั้งนะครับ เพราะว่า ตอนนี้มันเหมือน เยอะ ไอ้ว่อนโซเชียลนะครับ ที่ ไอ้เกี่ยวกับ คอมเมนต์มาแซะคนโน้นมาว่าคนนี้นะครับ เพราะว่าที่จริงเหมือนว่าแหละคนมัน ไอ้เขาเรียกว่าอะไรล่ะ คนมันไม่รักอ่ะ นะครับ คนมันไม่รักทำไงก็ไม่รักอยู่ดีนะครับ ถึงจะให้ดีแบบไหนถึงใช้ยังไงสรรเสริญยังไงก็มัน ไม่ดีขึ้นมานะครับ แต่ ผมพูดทุกครั้งนะครับ ที่ผมมาพูดเกี่ยวกับเรื่องดราม่าเนี่ยผมก็อยากให้ FC ทุกคนเนี่ย ที่ รวมกันเป็นหนึ่งแล้วจะเป็นอุ๋งอิงหรือเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยนะครับ ก็ อุ๋งอิงก็จะยืนหนึ่งอยู่ตลอดอยู่ในใจ FC ตลอดไปนะครับ เขาถึงจะมีดราม่ามีอะไร มา ยุยง ให้ ไม่ว่าจะให้ทางวงหรือใครๆแตกแยกกันนะครับแต่ถ้า FC ที่รักกันเนี่ยถ้ารักน้องอิงเนี่ยประมาณ สมมติว่า FC น้องมีอยู่ประมาณ1 ล้านคนเนี่ยนะครับ ก็1 ล้านคนนี่แหละช่วยปกป้องช่วย เป็นกำแพง กั้น นะครับ ไม่ให้ใคร ที่ชอบมาแซะมา ยุยงให้แตกกันนะครับ ก็ช่วย คอมเมนต์ในทางบวกให้เยอะๆนะครับ แล้วก็สิ่งร้ายๆ สำหรับน้องอิงก็ผ่านนะครับ เพราะว่าน้องก็เคยเจอเรื่องผ่านๆมาแล้วแต่ก่อนน้องก็ดูคอมเมนต์เดี๋ยวนี้ก็น้องก็ปล่อยผ่านนะครับ ก็เป็นเรื่องดีนะครับ เพราะว่าเราก็อย่าไปต้องไปสนใจอะไรมากนะครับเขาก็มีสิทธิ์คอมเมนต์เป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่เขาจะรู้ว่า เรื่องลึกหนาบาง มันก็ แล้วแต่เรื่องของเขานะครับ แต่เราเป็น FC ก็มารวมใจ กันเป็นหนึ่งนะครับ น้องอิงก็ จะได้ยืนหนึ่งตลอดไปนะครับ อย่างน้อยเขาก็เข้ามา คอมเมนต์นะครับ เขาเข้ามาดูนะครับ มาดูคลิปเรานะครับก็มีประโยชน์อย่างน้อยเราก็ได้1วิวนะครับ ก็คิด ก็รวมกับยอดวิวอื่นๆไปก็ได้ยอดวิวเพิ่มขึ้นมาอีก เช่นเคยนะครับก็ขอบคุณเช่นกันนะครับที่ ทั้งคอมเมนต์แบบลบๆแบบบวกๆนะครับโดยเฉพาะคอมเมนต์บวกเนี่ยขอบคุณอย่างมากเลยนะครับ คอมเมนต์ลบก็ไม่เป็นไรนะครับก็ขอบคุณเช่นกัน ก็ได้ยอดวิวนะครับเพราะว่า เวลาเขาเข้ามาคอมเมนต์นะครับ เขาอย่างน้อยเขาก็ต้องดูคลิปเราแหละ นะครับถ้าเขาไม่ดู ก็คงไม่ได้คอมเมนต์หรอกนะครับ จะกดไปที่คอมเมนต์เลยมันก็ไม่ใช่นะครับก็ต้องดูคลิปก่อน นะครับ ก็ดีเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเรา FC ทุกท่านนะครับที่ รัก นะครับ น้องอิงอยู่แล้วหรือสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็ให้รวมกันเป็นหนึ่งแบบนี้ตลอดไปนะครับ ถึงจะเกิดอะไรขึ้น ก็เรื่องของเขาที่เขามาคอมเมนต์นะครับ แต่ให้ใจ FC ทั่วโลกเนี่ย ที่รวมกันเป็นหนึ่งนะครับ ให้อุ๋งอิงเป็นหนึ่งเนี่ย ก็ อุ๋งอิงก็จะยืนหนึ่งอยู่ในใจ FC ตลอดไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็ผิดถูกการใดก็ขอโทษขออภัยกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
เสียงปรบมือสวยๆค่ะขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะไปกันต่อกันแล้วกันจ้า เดี๋ยวกันสักครู่ไปต้องกันในรอบนี้กันแล้วกันนะคะ สาวยุคใหม่หัวใจมาเสียงดนตรีอันลาเวทีแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอกาสให้มันไป ใจสไตล์ของงาน ใจ เป็นจ้าโอ้ไปนางฟ้าดูเวลาทางไกล โอ้ฉันเป็นตัวที่อยู่นะ ยังจะ ยังไงนะ เอาอยู่หน้าเวทีพอถึงไปแสงสีดูดีมีออร่า อามัน อายา ผู้ขากันมาขยับเข้ามา นักบาน อันนี้มันเป็นอย่างไรยาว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  นะ แล้วมาบนน้ำกัน สีสันในงานในงานสัญญาวันนี้หน้าเวที เป็นสถานการณ์ที่ว่าเสิร์ชแน่นอน ไปกัน